ต่อไปเราจะทำคลิปมัดเบ็ดนะครับผม ผมใช้เบ็ดแบบนี้นะครับผม เบ็ดแบบนี้ที่ซื้อมามันจะแถมมากับ คันเบ็ดนะครับผม มันจะมีเบอร์ต่างๆเลย ตั้งแต่เบอร์ 3 ถึงเบอร์ 12 นะครับผม เราก็เลือกเบอร์ที่เราชอบอะว่าจะตกปลาแบบไหน ผมเลือกปลากดก็ใช้เบอร์ 10 10 11 12 เนี่ยใช้ได้ 3 อันนะครับผม เดี๋ยวผม ก็ดูตามสายตานะครับผม บางทีมันไปปนกัน ใช้เบอร์ 11 นะครับผม เบอร์ 11 มันจะประมาณนี้นะครับผม แล้วเราก็ เอา สายที่เราร้อยตะกั่วเมื่อกี้เนี่ย มาใส่นะครับผม ผมพอมัดเป็นแล้วนะครับผมพอดี บาสก็สอนนะครับผม แล้วก็ลุงแลก็สอนนะครับผม ก็เราก็พันมา เหลือสักประมาณเนี้ยสัก แค่เนี้ยสักเกือบฟุตหนึ่งนะครับผม ยาวอีกหน่อยก็ได้ ไม่ต้องยาวมากนะครับผม เพราะว่ามันจะ เอาตามชอบอะครับผมมันแล้วแต่สูตรใครสูตรใครนะครับผม แล้วเราก็พันนะพันนะครับผมวิธีพันก็คือเราเอานิ้วเกี่ยวอย่างเงี้ย แล้วก็พันรอบสายเอ็นนะครับผม พันไปทักสามรอบนะครับผม แล้วเราก็ ร้อยนะครับผม ร้อย ร้อยสายเอ็นเข้ามาจากด้านท้ายนะครับผมร้อยมาด้านหัวแค่นี้แหละ โอ้ระวังเบ็ดเกี่ยวนะครับผม แล้วเราก็ดึงนะครับผม เดี๋ยวมันจะอยู่เองนะครับผม ดึงเบ็ดอย่างนี้ มันก็จะอยู่เองเราก็ดึงให้ตึง เนี่ยแค่นี้ไม่รูดแล้วนะครับผมใช้ได้แล้ว ผมใช้ความยาวขนาดนี้นะครับผม ขนาดนี้ ขนาดสัก 35 เซน40 เซนนะครับผม แล้วแต่ความชอบนะครับผม ก็ถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยวเราก็ไปปรับเอา แล้วเราก็ ตัดนะครับผม ตัดตรงนี้นะครับผม ตัดก็เหลือไว้สักเซนหนึ่งก็ได้นะครับผม แค่นี้แหละ เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปเกี่ยวเหยื่อกัน ขอบคุณครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะติดกระดิ่งด้วยนะครับผม กระดิ่งตัวนี้มีประโยชน์มากนะครับผม เวลาปลามันกินเนี่ย มันจะเสียงดังนะครับผม เราก็ติดไว้ประมาณข้อที่สองนะครับผม ติดไว้ตรงนี้ก็ได้ หนีบไว้อย่างเงี้ย แล้วเวลาตกถ้ามันกินเหยื่อมันจะเสียงดังนะครับผม ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมไปเกี่ยวเหยื่อก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเกี่ยวเหยื่อกันนะครับผม ผมใช้เหยื่อปลากระบอกนะครับผมเอาไปตกปลากด เราก็ เอาเกล็ดเอาอะไรออกมันให้หมดนะครับผม เราไปแล่ปลากระบอกมาเป็นชิ้นๆนะครับผม ปลากระบอกมันดีอย่างเนื้อมันไม่ยุ่ยนะครับผม มันเกี่ยวง่ายนะครับผม แล้วเราก็เกี่ยวไป ท่านมีเกล็ดอะไรมันจะเข้ายากนะครับผม เนี่ยมันมีเกล็ด เราเอาเกล็ดออกก่อน เกล็ดออกแล้วก็จะเข้าง่ายนะครับผม ต้องระวังนิ้วนะครับผม เข้ายาก เข้าแล้วนะครับผม เกี่ยวเหยื่อก็จะประมาณนี้นะครับผม เนื้อมันอาจจะหลุดอะไรบ้างแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมเนี่ยเนื้อมันหลุดมาอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวเราตกปลานะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเราตกปลานะครับผม หลังจากเราเกี่ยวเหยื่อแล้วนะครับผมเราก็มาจับรอกนะครับผมมาใช้มือขวาจับอย่างนี้นะครับผม มือซ้ายก็ได้แล้วแต่ถนัดแล้วก็เปิดหน้ารอกนะครับผม แล้วเราก็โยนเลยนะครับผม โยนไปตามความใจความชอบอะไรตำแหน่งหา อะไรก็แล้วแต่ชอบแล้วเราก็ปิดหน้ารอกนะครับผม เราก็เสียบไว้แค่นี้แหละ ก็ รอปลามากินนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ